ยูเครนว้าวุ่น F สิบหก ตกสอยกันเองด้วย แพตทริออต อเมริกัน วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่กับดิฉันนะคะ ธนวัฒน์ วังชากร ปิดท้ายเดือนนี้กันด้วยความอลหม่านของยูเครน เมื่อเสียเครื่องบินชื่อดัง F สิบหก ลำแรกที่นาโต้ส่งมาให้ เห็นว่าน่าจะมาจากเนเธอร์แลนด์และเดนมาร์กนะคะ เพราะประกาศว่าจะส่งให้เคียฟก่อนเลย สิบ ลำ มันก็วุ่นสิคะ เมื่อสสยูเครนออกมาแฉว่ายิงกันเองซะแล้ว ที่แรกก็สันนิษฐานว่าโดนรัสเซียสอยเอ่อตอนที่ถล่มสนามบินทหารอะไรประมาณนั้น แต่สสยูเครนมาแฉเองแบบนี้ก็วุ่นเลยค่ะ สสคนนี้คือเบซุสลายา ของรัฐสภายูเครนถ้าเป็นตัวตึงนะคะ ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กองทัพยูเครนบ่อยมาก แต่คนทั่วไปมองว่าเธออดรนทนไม่ได้กับความไร้สาระความไม่เป็นระเบียบ เป็นเหตุให้ต้องแพ้รัสเซีย ก็เลยออกมาเฉ่งอยู่เรื่อย แต่ว่ากลายเป็นแบล็คลิสต์ของฝ่ายขวาจัด พวกนีโอ กลุ่มของเซเลนสกี้ไปแล้ว คือถึงขนาดประกาศแบบทำลาย จนกระทั่งต้องมีการป้องกันในที่อยู่ของเธออะไรประมาณนี้ เธอผู้นี้ เบซุคลยานี้เป็นสมาชิกคณะกรรมการป้องกันประเทศของยูเครนด้วย ล่าสุดการออกมาแฉมาปูดแบบนี้เลยถูกเรียกตัวเพื่อจะดำเนินคดี หลังจากเธอบังอาจรายงานเรื่องการยิงเครื่องบิน F สิบหก ตก ด้วยระบบแซมของ แพตทริออต ซึ่งได้รับมาจากสหรัฐอเมริกา สื่อบางฉบับนะคะบอกว่าจริงหรือ ขีปนาวุธสหรัฐ ยิงเครื่องบินรบของสหรัฐในยูเครน นี่ล้อกันเจ็บเลยนะคะ หลังจากที่เบซุคลยาออกมาแฉเนี่ย เธออ้างข้อมูลของตัวเอง บอกว่าเครื่องบิน F สิบหก ถูกยิงตกโดยปืนต่อต้านอากาศยานของยูเครนเอง แม้กระทั่งมาจากระบบป้องกันภัยทางอากาศ แพตทริออต ก็คือขีปนาวุธของ แพตทริออต นั่นแหละ มันเป็นของอเมริกาที่บริจาคให้มา ที่จริงไม่ได้บริจาคค่ะ เก็บตังค์ด้วย แท้จริงแล้ว เธอมองว่าแบบนี้มันทรยศกันสองต่อเลย ยิงพวกเดียวกัน ยิงใส่เครื่องบินตัวเองด้วยระบบป้องกันภัยของอเมริกา ซึ่งบริจาคให้ตัวเอง เธอบอกว่ามันเกิดขึ้นเพราะขาดการประสานงานระหว่างหน่วยต่างๆในกองทัพ เบซุคลายาเรียกร้องให้กองบัญชาการทหารยูเครนหยุดโกหกได้แล้ว โกหกซะทุกเรื่อง แม้แต่เรื่องสถานการณ์ในทิศทางโปครอฟของแนวหน้าก็โกหกอยู่นั่นแหละ เขาว่ายังไงนะคะเรื่องนี้ สสเบซุคลายาเขียนบนบัญชีโซเชียลมีเดียของตัวเอง เธอบอกว่า วัฒนธรรมการโกหกในกองบัญชาการกองทัพอากาศยูเครน เช่นเดียวกับสำนักงานใหญ่ ทหารระดับสูงอื่นๆของเรา นำไปสู่ความจริงที่ว่าระบบการตัดสินใจทางทหารไม่ได้รับการปรับปรุงบนพื้นฐานของการวิเคราะห์ที่เป็นความจริง และก็มีการรวบรวมอย่างสม่ำเสมอ แต่กลับเสื่อมถอยลงและถึงขั้นล่มสลายอย่างที่เกิดขึ้นในทิศทางของโปครอฟสกี้นั่นก็คือสภาพความจริงของโปรครอฟเมื่อก่อนเนี้ยเป็นป้อมปราการที่ค่อนข้างแข็งแรงมาก รัสเซียก็บุกมาแล้วรบกันมาแล้ว ตั้งเกือบสามปีแล้วนะคะโปรครอฟยังไม่แตก วันนี้ถอนกำลังไปบุกเคิร์สซะงั้น โปครอฟเลยมีแนวโน้มใกล้แตกเต็มทีแล้ว เพราะต้องอพยพพลเมืองยูเครนออก ตรงนี้ที่จริงเป็นโดเนส เป็นเอ่อดอนบาสนะคะ อยู่ในภูมิภาคใหม่ที่รวมกับรัสเซีย แต่เมื่อยูเครนยึดไว้ได้ก็ยึดอยู่นั่นแหละ ไม่ยอมออก งานนี้เลยโดนขับไล่ถอยร่นรัวๆ จากการ บริหารงานผิด แต่ว่าโดยเคฟโดยตรงก็ไม่น่าจะใช่ เพราะว่านาโต้เข้าร่วมบัญชาการด้วย แม้ว่าพยายามปิดยังไงก็ไม่ค่อยเม็ด ก่อนหน้านี้ หลายฝ่ายต่างตั้งข้อสังเกตนะคะ เพราะว่าวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมากองทัพรัสเซียจัดใหญ่ยิงขีปนาวุธโจมตีที่แม่นยำไปเป้าหมายดินแดนยูเครน เน้นนะคะ สนามบินทหาร เขาบอกว่าสนามบินทหารในโคลอมเบีย ภูมิภาคอิวานโนฟังคอฟก็น่าสงสัย ตามข้อมูลบางส่วน รัสเซียสื่อรัสเซียบอกว่าสนามบินแห่งนี้เป็นที่ที่กองทัพยูเครน ส่งเครื่องบินรบอเมริกันหลายลำไปเก็บไว้ที่โรงเก็บเครื่องบิน คำพูดของสสยูเครนมันสวนกับข้อสันนิษฐานนี้นะคะ ว่าน่าจะโดน ทุบตอนที่รัสเซียจัดหนักสนามบินทหารล็อตวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม แต่พอสสมาบอกอย่างนี้น่าหงายไปอีกแบบค่ะ ต่อมาเซเลนสกี้เคลื่อนไหวทันทีนะคะ สั่งปลด พลเอกนิโคลายโอเลชชุก จากตำแหน่งผู้บัญชาการกองทัพอากาศยูเครนทันที ก่อนหน้านี้เขาปะทะทางคารมกับสสยูเครนรายนั้นนะคะ ต่อหน้าสาธารณชนในที่นี้ไม่ได้มีเวทีนะคะ แต่เถียงกันผ่าน สื่อโซเชียลมีเดีย พูดเรื่องการสูญเสียเครื่องบินรบ F สิบหก ลำแรกที่ตะวันตกจัดหามาให้นี่แหละ รายงานข่าวยังระบุนะคะว่าเครื่องบินเนี้ยตกเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาทำให้นักบินเอ่ออเล็กเซ่เมสเขาชื่อเล่นว่ามูนฟิชนะคะเสียชีวิต เคียฟไม่ยอมรับความสูญเสียอันนี้เงียบกริบจนกระทั่งวันพฤหัสบดีก็เลยเกิดเหตุการณ์แฉกันไปปูดกันมา ว่าตอนนี้ กำลังมีการสอบสวน มาริอาน่าเบซุคลยาสส จากพรรคผู้รับใช้ประชาชนกับพรรคเดียวกับเซเลนสกี้นะคะเป็นพรรครัฐบาล ออกมาอ้างว่าเมสถูกยิงตกโดยระบบป้องกันภัยทางอากาศแพทริออตของยูเครนซึ่งได้รับบริจาคสหรัฐเอง นายคนนี้ผู้บัญชาการกองทัพอากาศรับไม่ได้ค่ะออกมาโต้เลยมาเรียนาถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องขอโทษกองทัพทั้งหมด สำหรับสิ่งที่คุณได้ทำลงไป ฉันหวังว่าจะเป็นเช่นนั้นในศาลนั่นก็คือจะฟ้องโอเลชูกล่าวในโพสต์โซเชียลมีเดียของเขานะคะ วันศุกร์นี้ที่ผ่านมา เขาบอกว่าเบสุกลายา ขายตัวเป็นเครื่องมือทำให้ผู้นำกองทัพระดับสูงเสื่อมเสียชื่อเสียงต่อมาอย่างต่อเนื่องเลยเขาบอกว่าคุณไม่เพียงแต่เทข้อมูลที่ไม่ดีใส่ฉันทั้งในทางส่วนตัวและกองทัพอากาศเท่านั้นแต่คุณยังทำให้ผู้ผลิตอาวุธของสหรัฐซึ่งเป็นพันธมิตรหลักของยูเครนอย่างสหรัฐนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียงไปอีกด้วย โอเลชุกตั้งข้อสังเกตกล่าวหาเบสุคลายานะคะว่าเธอผู้นี้เป็นดาราแห่งการโฆษณาชวนเชื่อของรัสเซียเออโดนตำหนิก็เลยบอกว่าเป็นทาสรัสเซียซะงั้นอเล็กซานเดอร์ซิสกี้ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดแห่งกองทัพยูเครนออกมาประกาศเมื่อเย็นวันศุกร์เหมือนกันพลโทอนาโตลีคริโวโนสโก จะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรักษาการผู้บัญชาการกองทัพอากาศแสดงว่า มันมีแวว หรือ ไม่มีแววก็ได้เพราะกี้พอใจ ที่สสของพรรคตัวเองออกมาแฉว่ายิงกันเองอย่างน้อยมันก็ดีกว่าที่จะเป็นข่าวว่ารัสเซียสอยตกหรือรัสเซียทุบ เจ๋งอะไรประมาณนี้ แต่ว่าสสก็ยืนยันนะคะมันคือข้อเท็จจริงแถลงการอย่างเป็นทางการจากเคียฟระบุว่าเมสเสียชีวิตระหว่างปฏิบัติภารกิจป้องกันภัยทางอากาศยิงขีปนาวุธร่อนของรัสเซียสามลูกโดรนโจมตีหนึ่งลูกตามคำกล่าวของเบซุกเลยาบิน F สิบหก ถูกระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานแพทริออตโจมตีเนื่องจากหน่วยต่างๆของกองทัพยูเครนไม่ประสานงานกันอันนี้ไม่ได้ลงในแถลงการอย่างเป็นทางการของกลาโหมยูเครนนะคะแต่เป็นคำพูดคำ จากในโพสต์ของเอ่อสสยูเครนสสรายนี้ เป็นหญิงแกร่งนะคะตัวตึงเลยกะซัด กองทัพยูเครนกับผบ.คนนี้ตลอดเขาบอกว่าสงครามก็คือสงครามเหตุการณ์ชนิดอาจเกิดขึ้นได้แต่วัฒนธรรมแห่งการโกหกนำไปสู่ระบบการจัดการการตัดสินใจทางทหารที่ไม่อาจปรับปรุงให้ดีขึ้นตามความวิเคราะห์ที่มาจากฐานความจริงและมีการรวบรวมอย่างสม่ำเสมอแต่มันทำให้แย่ลงถึงขั้นพังทลายลงด้วย เห็นได้เลยจากแนวทางของโปครอฟเขาอ้างการรุกคืบล่าสุดของรัสเซียนะคะเพื่อเข้าสู่ตำแหน่งสำคัญของโปครอฟเมืองสำคัญ ทางโลจิสติกเป็นเมืองยุทธศาสตร์ของยูเครนในดอนบาสเขาบอกว่ารัสเซียเนี่ยบุกรุกอย่างเข้มข้นพอถูกถามถึงข้ออ้างของเบซุสลายาที่บอกว่าเครื่องบินผลิตโดยสหรัฐอาจถูกยิงตกด้วยขีปนาวุธที่ผลิตโดยสหรัฐซาบรีนาซิงรองโฆษกกระทรวงกลาโหมสหรัฐนะคะก็ตอบคำสัมภาษณ์นั้นทันทีว่าเป็นเรื่องที่ยูเครนต้องจัดการกันเอง สหรัฐไม่ได้รับการร้องขอให้เข้าร่วมการสอบสวนใดๆเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ดังนั้นในแง่ของการที่นักบินคนนี้เสียชีวิตจากการยิงพวกเดียวกันหรือไม่ฉันไม่สามารถให้ความเห็นได้แต่สหรัฐแม้ว่าจะไม่ได้สัญญาว่าจะส่งเครื่องบิน F สิบหก ให้กับยูเครนโดยตรงแต่ก็ผลักดันให้สมาชิกนาโต้รายอื่นส่งเครื่องบินของตัวเองมาให้ชาติพันธมิตรนาโต้ในยุโรปก็สัญญานะคะกับเคียฟว่าจะส่งเครื่องบินกว่า แปดสิบ ลำมาให้แต่จนถึงขณะนี้ยังส่งมอบได้ไม่ถึง สิบสอง ลำ เท่าที่ปรากฏก็ประมาณ หกถึงสิบ ลำ แต่หัวทิ่มไปแล้วหนึ่ง ไม่รู้ว่ายิงกันเองหรือจริงๆโดนทุบที่สนามบินทหารโดยรัสเซีย ขณะที่ยูเครนยังทะเลาะกันไม่เลิกนะคะสถานการณ์ในแนวรบดุเดือดทุกวันเข้มข้นทุกวันที่เคิร์สทหารยูเครนกองกำลังผสมนาโต้เคียฟเริ่มถอยร่นเพราะถูกกองกำลังรัสเซียกวาดล้างปิดล้อมอย่างต่อเนื่อง ที่ดอนบาสรัสเซียปลดปล่อยหมู่บ้านต่างๆที่แนวหน้าทุกวัน รุกคืบหนักจนทหารยูเครนเริ่มทยอยยอมจำนนกันมากขึ้นมีข่าวทุกวันค่ะ โดยเฉพาะทหารใหม่ที่ถูกเกณฑ์มาอย่างไม่เต็มใจเพราะรู้ว่าถ้ายอมจำนน ทหารรัสเซียจะไม่ทำร้ายดูทรงแล้วจะเอาชนะรัสเซียได้อย่างไรคะ ยังมองไม่เห็นทางเลยมีการจัดประชุมลับระหว่างนาโต้กับเคียฟด้วยยกตัวอย่างที่เบอร์ลินและมีที่อื่นๆปล่อยข่าวมาทางสื่อตะวันตกแบบนี้จงใจให้รู้ว่านาโต้มีเอี่ยวนะคะในการบุกในการรบกับรัสเซียเพื่อการรายงานข่าวโจมตีรัสเซียมันดูจะมีพลังน่าเกรงขามไม่ใช่ยูเครนที่อ่อนปวกเปียกแต่ว่ามีพลังของนาโต้ back up อยู่หรือเข้าร่วมด้วย แต่สิ่งเหล่านี้มันกลับเป็นหลักฐานนะคะ ของการสมรู้ร่วมคิด และมีส่วนร่วมในการรุกรานหรือแม้แต่ปฏิบัติการก่อการร้ายของยูเครนในแผ่นดินรัสเซีย อย่างเปิดเผยด้วย ขณะที่ในอดีตจะพยายามปิดข่าวนะปิดข่าวเหล่านี้อย่างมากเลยไม่มีแลบออกมาเลยแต่ทุกวันนี้มีอยู่เรื่อยๆอ้างแหล่งข่าวตลอดจงใจยั่วยุหรือไม่เพื่อให้รัสเซียออกไม้กับนาโต้ แต่วันนี้สิ่งที่เห็นคือ รัสเซียออกไม้ถล่มยูเครน ยูเครนเลยต้องเป็นฝ่ายรับไปเต็มๆทุกวันค่ะ เพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทยได้ทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชนไทยอย่างต่อเนื่องนะคะ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาเข้าใจให้การบริจาคตรงเข้าบัญชีของเรา สมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี สามศูนย์สอง สองเก้าแปด เก้าแปดสี่แปด ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ